สัตว์เทพหายังไงให้ได้ไวนะครับในคลาสสีส้มแล้วก็ตัวไหนน่าใช้นะครับใน อี พี นี้ผมจะมาตอบให้เลย
ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมหนึ่ง First Game Club เช่นเดิมนะครับ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เทพนะครับของเกมสามก๊กreborn ทรี ดี เช่นเดิมนะครับคลิปนี้เราจะมาบอกถึงแนวทางในการหาสัตว์เทพสีส้มเทพๆมาใช้นะครับผมแล้วก็จะมาบอกเกี่ยวกับเรื่อง skill นะครับใน อี พี นี้เราจะมาพูดให้หมดเลยนะครับกระจ่างในคลิปเดียวแน่นอนครับผม เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยสัตว์เทพที่เข้ามาในปัจจุบันนะครับมีทั้งหมดแปดตัวนะครับผมก็คือจะมีตัวเติมเงินด้วยหนึ่งตัวนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเนาะสามารถมาดูได้นะครับว่าตอนนี้มีตัวไหนมั่งจะอยู่ตรงจิ๊กซอว์นะครับเนี่ยครับตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็น จูหลงนะครับจูหลงเนี่ยยังไม่เข้านะต้องรอนะครับ ก็คือถ้าเติมเงินก็คงเป็นการเติมเงินที่แพงมากน่าจะเป็นหมื่นนะครับเพราะว่าเป็นคลาสแดงเนาะแพงมากๆเลย เอ่อมาดูกันนะครับ skill ของแต่ละตัวนะครับตัวแรกเนี่ยสีฟ้าเนี่ยได้มาฟรีถามว่าน่าใช้ไหม <laughs> ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับมันเป็นตัวแจกฟรีไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะตัวถัดมานะครับก็คือคลาสม่วงนะครับเอาเริ่มตั้งแต่ม้ามังกรนะครับม้ามังกรเนี่ย skill นะครับจะเป็น skill ที่โจมตีศัตรูเป็นหมู่นะครับสร้าง damage ค่อนข้างที่จะแรงมากๆใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะของตัวเองนะครับก็สายฟรีหามาได้นะครับก็คือแลกเอาแลกจากร้านค้าได้เลยนะครับตัวนี้หาง่ายนะครับผม ตัวถัดมาปีศาจสิงโตทองนะครับ skill ก็เหมือนกันเลยโจมตีศัตรูนะครับแต่เป็นโจมตีเดี่ยวมีโอกาสติด stun ด้วยนะครับผม ก็ อย่างที่บอกตัวนี้ก็สามารถแลกได้เช่นกันนะครับถามว่าดีไหมสองตัวนี้สายฟรีเอามาใช้ก่อนต้นเกมได้นะครับเพราะว่าหาเศษง่ายอัพดาวง่ายเนาะตัวถัดมานะครับหงแดงนะครับหงแดงเป็นตัวแจกจากกิจกรรมนะครับผมสามารถรับได้ในกิจกรรมนะครับที่เข้ามาในเซิร์ฟช่วงแรกเลยทำ quest รับได้เลยหลังจากการต่อสู้สิบวินะครับหงแดงจะสุ่ม heal ตัวละครที่มีเลือดน้อยสุดนะครับหนึ่งตัวนะครับ คือ heal ค่อนข้างที่จะแรงเนาะ heal ต้อง เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ M Attack เลยนะครับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ อ่าตัวถัดมานะครับเต่าดำนะครับเต่าดำเป็นตัวเติมเงินนะครับในราคา สามพัน บาทนะครับ skill เนี่ยจะเป็นการหลีกเลี่ยง damage ทุกอย่างนะครับหลีกเลี่ยงนะครับไม่ใช่ว่าไม่โดนนะโดนบางครั้งก็โดนนะครับโดนมากโดนน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอัตราหลีกเลี่ยงเนาะ ตัวถัดมานะครับผมก็คือหมาป่าหิมะนะครับหมาป่าหิมะใช้การผสมเศษนะครับผมจากจากดันนะครับผมผสมเศษได้นะครับเก็บเศษสี่สิบเศษนะครับหลอมเป็นหนึ่งตัวนะครับ skill นะครับโจมตีศัตรูเดี่ยวนะครับหนึ่งตัวนะครับสร้าง damage เนี่ย แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วยังมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดแช่แข็ง stun นะครับติด stun ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะดีมากๆ damage แรงมี stun นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับแรงมากๆนะตัวนี้ควรที่จะมีในทีมเลยครับสายฟรีนะครับทั้งสายฟรีสายเติมตัวนี้ควรที่จะมีนะใช้ในการตีบอสได้ด้วยแรงมากๆนะ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวหยาจือนะครับหยาจือแลกเศษได้เหมือนหมาหาป่าหิมะเด๊ะๆเลยนะครับผมไปรีหาเอาเนาะ แล้วก็ อย่างที่บอก skill ของหยาจือเนี่ยจะสร้าง damage เวทนะครับใส่ศัตรูทั้งหมดในระยะนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะติดมินินะครับ mini part นะครับมินิก็คือ mini passive นะครับ skill เนี่ย จะมีการช็อตอยู่ในตัวละครสามวิด้วยอ่า ก็ถามว่าดีไหมหยาจือผมบอกเลยนะครับ damage ในระยะนะครับแรงมากนะครับอืม สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนทุกตัวคือถือว่าแรงเลยนะครับสามารถใช้ได้นะครับโอเคถ้าถามว่าตัวไหนน่าใช้นะครับยังไม่เทียบกับตัวจูหลงนะครับจูหลงเนี่ยคือ ยังผมบอกเลยเพื่อนยังแตะไม่ได้นะครับขณะคนเติมเงินก็ยังไม่สามารถมีใช้นะก็เอาตัวที่ผมแนะนำในแพทนี้เลยนะครับสำหรับสายฟรีนะผมแนะนำให้ใช้ หมาป่าหิมะนะครับผมแล้วก็ตัวหยาจือนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยสำหรับสายฟรีอาจจะเป็นตัวม้ามังกรก็ได้นะครับเพราะว่าหาเศษง่ายเนาะหรือเจ้าหงแดงถ้าเพื่อนๆอยากใช้แต่ถ้าเป็นผมผมแนะนำให้ใช้ damage ล้วนไปเลยนะครับก็ใช้ม้ามังกรหรือตัวสิงโตทองก็ได้นะครับเพราะว่ามันหาเศษค่อนข้างที่จะง่ายเนาะ เพื่อนๆสายฟรีเนี่ยเริ่มจากสองตัวม่วงก็ได้แล้วค่อยขึ้นไปเป็น ม้าไอตัวหมาป่าหิมะนะครับแล้วก็ตัวหยาจือนะครับสำหรับสายเติมเนี่ยเต่าดำผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราไต่เขาตีทุกวันทุกวันมันจะได้เศษของเต่าดำกับหงแดงมาด้วยใช้เต่าดำคู่กับหมาป่าหิมะแต่ถ้าว่าอยากเล่น พี วี พี โหดๆก็ต้องใช้หงแดงคู่นะครับกันตายนะครับเพราะว่ามันพวกเราส่วนใหญ่แพทณปัจจุบันชอบใช้ตัวล้วงนะหงแดงเนี่ยจะช่วยตัวล้วงได้ดีมากเลยนะครับผม ก็ แนะนำเลยสามตัวนี้นะครับสำหรับสายเติมแต่ถ้าว่าเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยหงแดงไม่ค่อยชอบหยาจือหาเศษง่ายกว่าก็ใช้หยาจือหมาป่าหิมะแล้วก็เต่าดำเลย อันนี้ก็ถือว่าจะดีมากๆเลยนะครับผม อืมเดี๋ยวต่อไปเราไปดูแนวทางในการหาหายังไงให้ได้ไวหาเศษยังไงพี่ทำไมหายังไงได้ไวจังได้มาสองตัวเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีทำของผมนะครับผม วิธีทำของผมเลยนะครับผมจะทำการสะสมป้ายรีนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดู ป้ายรีเนี่ยผมจะสะสมนะครับ ถามป้ายรีผมเอามาจากไหนเยอะแยะนะครับผมมาดูที่กิจกรรมได้เลยครับผมป้ายกิจกรรมป้ายรีตัวแรกนะครับ ผมได้จากการเติมนะครับ ใบรับสมัครนะครับ ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆนะครับ จะมีลิงก์ว่าเติมตัวไหนดีนะครับ การเติมนะครับสำหรับสายเปย์เนาะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูนะว่าเติมตัวไหนคุ้มมั่งนะครับ โอเคครับมาดูต่อเลยครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัวถัดมานะครับ ก็คือจะเป็นบัตรเดือนทั้งสองใบเลย ก็ได้อีกสองใบได้วันละสามแล้วนะครับผมสำคัญที่สุดเลย ผมแนะนำมันจะมีกิจกรรมโปรโมชั่นเข้ามาเรื่อยๆเนาะที่เติมยี่สิบเก้าบาทแล้วได้ห้าใบอ่ะตัวนี้คุ้มสุดแล้วนะครับ ก็ถ้ามันเข้ามาผมก็จะเติมตลอดเลย เติมเอาบัตรไว้รีอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าผมว่ามันจำเป็นต้องใช้เยอะเนาะผมก็เติมเนี่ยเติมเอาบัตรรีไว้ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมเนี่ยกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ มันก็จะมีบัตรรีให้ด้วยนะครับ ไอกิจกรรมใบไม้ร่วงนะครับ ลักษณะกิจกรรมอย่างนั้นน่ะสามารถแลกได้เพื่อนๆก็แลกเอาไว้นะครับ พอแลกได้เสร็จเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอามารี รีหาตัวละครเห็นปะทุกวันเนี่ยผมจะรีรอไว้เลยนะครับหมาป่าหิมะเนี่ยมาอีกแล้วผมจะรีได้ทุกวันนะครับ สมมติว่าแต้มวันหนึ่งเนี่ยผมเก็บได้ประมาณวันละหกเจ็ดพันแต้ม ผมก็จะรีเลยรีให้เจอแล้วก็แลกได้สอง สองครั้ง ก็เป็นสิบเศษเลยสีสีส้มสิบเศษเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ทุกวัน ขึ้นอยู่ว่าเพื่อนจะมีแต้มเยอะหรือเพื่อนจะมีแต้มน้อย แล้วถามว่าเฮ้ยทำไมแต้มพี่เยอะจัง เหตุผลที่ผมได้แต้มเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ แต้มที่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าผมอ่ะผ่านด่านยี่สิบห้าแล้วนะครับผมการที่เรามาตีเนี่ยมาตีตัวสมมติว่าผมเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปไกลกว่านี้แล้ว ติดแงกอยู่ด่านยี่สิบห้าเนี่ย ผมก็สามารถเนี่ยมาต่อสู้นะครับ ต่อสู้เนี่ยมันจะให้เหรียญตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยซึ่ง standard อ่ะให้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ แล้วนะครับ รีห้าครั้งเนี่ยก็ สองพัน กว่าแล้วนะครับ บางทีมันก็อาจจะได้เยอะกว่านั้นด้วย คือมันสุ่มอ่ะ ผมไม่รู้ว่าหลักเกณฑ์มันคืออะไรนะ บางทีมันได้เยอะกว่า สี่ร้อยห้าสิบ อ่ะ ผมก็งงอยู่ อืม อย่างน้อยๆอ่ะ วันหนึ่ง สามพัน ได้อยู่แล้ว สามสี่ห้าพันอ่ะ มันได้อยู่แล้วนะ เออ ใช่ แต่ถ้าเพื่อนเป็นไปได้เนี่ย บางทีก็ลองตีขึ้นด่านไปเนี่ย รางวัลพวกนี้ผมก็ได้มาเพิ่มเติมเนาะ เนี่ย พอผมได้รางวัลจากตรงนี้ด้วย มันก็ทำให้ผมได้แต้มไว สามารถรีหาตัวละครได้ไว ไอตัวสัตว์เทพได้ไวนะ แล้วก็ได้จากตรงนี้ด้วย เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย เห็นไหมนะครับ ก็ในการหาตัวเศษสัตว์เทพก็จะประมาณนี้นะครับผม สะสมใบรีไว้ให้เยอะนะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องไปรีหาตัวแลกตัวละครในตรงหินแดงก็ได้ เอามาแลกตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าอะไรถึงผมแนะนำว่าให้มาแลกตรงนี้คือพลังมันขึ้นเยอะมากเลยนะเพื่อน คือผมอะลองเปลี่ยนตอนที่ผมเปลี่ยนจากตัวสีม่วงนะครับ เป็นตัวสีสีส้มแล้วผมก็ up level up level มันขึ้นมาเนี่ย โอ้โห พลังขึ้นเยอะมากเลยนะ แล้ว skill มันดีมาก เวลาตีบอสก็ตีบอสได้ไวมากขึ้น คือค่าพลังอาจจะขึ้นไวมากขึ้นเนาะ โอเคนะครับ สัตว์เทพของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมบอกวิธีแล้วว่าทำไมผมหาได้ไวเนาะ ผมเน้นใบรีนะครับ ใบรี วันหนึ่งเนี่ยผมใส่ใช้อยู่ประมาณ สาม สี่ ห้า ใบเลยนะ รีจนกว่าจะเจอ ก็อยู่ประมาณนี้แหละ rate ผมไม่รู้ว่า rate เนี่ยมันขึ้นตามที่เราไต่ขึ้นมาสูงด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่ามันไม่มีให้อ่านนะครับ แต่ความรู้สึกว่าเออพอมันขึ้นมาสูงมันก็รีหาเจอไวขึ้นนะ จริงๆแล้ว แต่ผมก็รีหาเจอตั้งแต่ผมอยู่ไต่แรงถึงแค่ ด่านประมาณด่านสิบผมก็เริ่มเจอแล้วนะ รีหาเจอแล้ว ด่านแปดด่านเก้าด่านสิบเนี่ยก็เจอมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็รีเจอมาจนถึงแบบขึ้นด่านยี่สิบห้านะครับผม ก็ใน อี พี นี้นะครับเพื่อนๆคิดว่าการทำคลิปของผมมันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วย ใครอยากให้ทำเรื่องอะไรเม้นใต้คลิปได้เลยนะครับ อี พี นี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับ บ๊ายบาย